เจ๋ตอนนี้กำลังจะเห็นหยังน้อ
อืมต้มปลา
<laughs>
ต้มอ่างปลา
ได้ยินว่าสิต่อยหมากม่วงเหรอ
ใส่ม่วงแม่นแล้วสิเอาม่วงลง สิเอาลงเพราะว่ามันฮอดฤดูมันสิเกิดเป็นแมงหลายอ่ะ
โอ้ อืม
เอาใส่ลง ใส่บ่สิเป็นโต ซอยบ่อีหล่าสิซอยบ่
<laughs>
ลองซอยบ่ โอ้ม่วงเบิ่ง อ้าวเบิ่งสิบอกวิธีเกาะเกาะ เกาะจั่งใดเราก็ใช้กระตองธรรมดานี่แหละ ที่ว่าเราเฮ็ดเป็นแถวนี่ เราสิใส่เลยโลดนี่ เอาไปแล้วก็ ดึงเลย
โอ้
มาแล้วก็ ดึงมาเลย เอาเทื่อละสองสามก็ได้
โอ้โห
เอาเท่าไรก็ได้เลย
คือคักแท้อะ
เออ เอาเลยอ้าว
คือง่ายแท้อะ
เบิ่งเบิ่ง เบิ่งเลือกสเก็ตเบิ่ง เลือกสเก็ตเบิ่ง เลือกสเก็ต เออเลือก
ต้องเลือกตัวบ่มีแมงเหรอ
เออเลือกเลยโลดเอาใส่เลยโลดนี่
อันนี้บ่มีแมง
สเก็ตระวังเลยมึงอะไรก็นี่เลย
โอ้ โอ้ เป็นแข้วเนาะ
อืมแขวแล้วพอเฮ็ดแขว
คักเว้ย
เดี๋ยวจะปีนออกมาปีนสิเอาเอา
สมพอดอกมันได้หลายหน่วย
ปีนมาสิเอาซะ อืม
อันนี้ได้บ่
ได้ได้ได้เอาซะโลด
เอาแล้วคือแยกอัน
ฮะ
คือแยกเป็น เป็นอันนั้น
เอาแยกน้อยใหญ่น้อยๆเลย
โอ้แยกหน่วยใหญ่หน่วยน้อย
ใส่เอื้อยตัวเพิ่นว่าสิมา
<laughs> จักหน่อย คาแขกอยู่ ป้าง่ายขนาด
โอ้หล่นสุกแล้วนี่ คือหล่นก่อนเลย ท่านนี่หล่นก่อน โอ้งามเลย เจ้าเสวย
<laughs>
นี่จะท่องเจ้าเสวย
เขียวเสวย บ่มีหยังหลายมื้อนี้ ก็มาเก็บหมากม่วงสวนหลังบ้าน
เออสวนหลังบ้าน
เพราะว่ามันย้านว่ามันมีแมงกินหลาย
กินหลาย
ก็ จะเอามาอั่น เอาออกเบิดต้น เอาออกเบิดต้นหลังจากแล้วก็ไปบ่มเพื่อแบบว่าเราอยากกินสุก แล้วก็ ไปแจกยายให้พี่น้อง บ้านใกล้เรือนเคียง ได้กินนำกัน
โอ้
ໝາກມ່ວງບໍ່ມີ
ใหญ่เนาะ
ອ່າ ຫົວ ບໍ່ມີແບບໃສ່ ສີດຢາກັນແມງໄມ້ອີ່ຫຍັງ ສົດໆ ຈາກທາງຫຼັງບ້ານ ຫຼັງສວນ
ขอขาเอื้อย
ໜ່ວຍນ້ອຍໜ້າຮັກຂະໜາດ <laughs>
คันเราเอาก่อนมันเสียอีกเด้
ດຽວຖ້າເອື້ອຍໄພແມ່ນບໍ່
เอาไอ้ไผ่ไอ้ไผ่เพิ่นว่าอยากลอง
ວ່າເພິ່ນຊິມາລອງເອງ
เพิ่นสิมาลองเพิ่นเพิ่นอยากลองขอ
<laughs>
แต่ว่าขอแบบพื้นบ้านเฮาขอวิธีใด
อ๋อ
เอาขอมองมาอืม
ສິດໃຫ້ໃໝ່
คิดให้ใหม่ แล้วนี่เอาเบิด
ໂອເຄ ຕອນນີ້ເອື້ອຍໄພມາ ແລ້ວເນາະ
โอ้ยเอาบนต้นแล้วนะ
ກຳລັງຈະປາກົດ <laughs>
เอ อปรากฏนี่หลาย
ມາ ເພິ່ນຢາກ อั่ນ ເອົາໝາກມ່ວງດ້ວຍຕົວຂອງເພິ່ນເອງ <laughs>
เออเนี่ยเจ้าให้เจ้าหน้ากันจังซี่แหละเฮ็ดหัวเฮ็ดสวน
ເປັນຄວາມຮູ້ໃໝ່ອີກແລ້ວ
อืม
<laughs>
เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนกองม่วงไปขายส่ง
อ้าว
โอ้คักเว้ย
โอ้
ใส่แก๊สแล้วนะ
เลือกหน่วยใหญ่หน่วยน้อยอีก
ใส่แก๊สแล้วก็บูมเลย
คันบ่ได้กินแล้วคัน
จั่งใดความรู้สึกเอื้อย
ง่ายเนาะ
รู้สึกว่ะรู้สึกฮ้อน
เอ้า <laughs> ตลกแล้ว
โอ้คักเว้ยเนาะ
อื้อ หน่วยใหญ่ดีเดะ
เสียดายมันใหญ่ซำนี้เนาะมันบ่ใหญ่อีก
โอ้คักอีหลีเว้ย
อื
โอ้
ม
มันใหญ่บ่
ไผจะเอาอินบ็อกซ์ได้เพิ่นเดะ <laughs> หน่วยใหญ่หน่วยใหญ่หน่วยใหญ่ตัวนี้
บ่ได้เห็นมันหล่นคู่มื้อคู่มื้อเนาะมันกินคู่มื้อ
อืม
บ่บ่เชื่อก็ลองเอามีดมาปาดเบิ่งมันเข้าแก่นน่ะได้โลดนะ
ว่ะ
อืม
อืม
เข้าแก่นมันได้โลดนะนี่ส่ำนี้ปกติแล้วส่ำนี้ถือว่าใหญ่แล้วมันจนหอมเลยเฮ็ดจั่งใด
จั่งใด
โอ้ยคักเขียวเสวยเขียวเสวยสมคำสาลือแท้ๆเพราะว่า
<laughs> อ้อ หอม
เขียวเลย
หอม
บ่บ่มีสีเหลืองมีแต่เขียวอย่างเดียว
เขียวอย่างเดียว
ถึงสิสุกก็เขียว
เอาเอาเอา <laughs> จั่งใดถึงว่าปูเลย
ออกเด้อออกเด้อ
<laughs>
โอ้
ออก
ส่งออกได้เซยเด้อ
โอ้คักเนาะที่พ่อบ่เจาะหูอ่ะ
เจ้าฮู้ใส่
เจาะหูแกะ
จอแล้วมันจึงจอมันแล้วคนจึงจอ
ว้าน้อยนี่เห็นบักอันนี้
เอารถน้ำมันโดนถิ่มเบิดลูกเอ้ย
นี่มันอะไรนี่
จังหน่อยพายุมานี่ก็บ่เหลือซ้ำ
พายุมาก็แตกเลย
เออเอาไปมาก็บ่ได้กินจักอันซ้ำ
ໂອ້ ເດັດ ເອົາບ່ອນສູງກ່ອນ
ໂອ້ วิชาการโอนเลี้ยงงอแล้ว
ມາເບິ່ງເທັກນິກເພິ່ນ
ใหญ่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 แท้ใหญ่ว่า
ອ່າ ດຽວດຽວດຽວ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ຍິ້ມຍິ້ມ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ປ້າ
ใหญ่หลายใหญ่หลายเหลืองอย่างนี้โอ้เอาจนนักมือคึกๆ
<laughs>
ถ้าแม่ผู้สิมาเลี้ยง
ถ่ายทำแลบก่อน ด้านเทิงของพวกเรา เพื่อที่จะว่าไปเอาอยู่ฟากนั้น เพราะว่าฟากนี้เบิดแล้ว แล้วก็ด้านเทิงก็เบิดแหน่แล้ว เหลือแต่ฟากนั้น อีเก็บเอาเลย
เศร้าว่าทางนี้เด้และท่านั้นโอ้
อันนี้ก็แม่นหมากม่วงที่ว่าเราเอาลงมาได้เนาะ เอื้อยต่อยเอา มีอยู่สามแก็ด แก็ด ตัวนั้นเป็นหน่วยน้อยๆที่สุด หน่วยใหญ่สุด หน่วยกลางๆ โอ้ สิหล่นใส่หัวบัดนี้แหละ <laughs> โอ้ เดี๋ยวเราถอกก่อน โอเค ไปเลย ฟ้าอย่างมะม่วง อันนี้ไง เอาไว้นี่ นี่ ตัวนี้ ตัวนี้ เอาไว้นี่
แม่จะชอบไหม
แม่น ว้าว มีไผอยากได้ <laughs> คอมเมนต์ได้เด้อสำหรับผู้ใดที่แบบว่ามาเบิ่งฮอดขั้นนี้แล้ว
เออทดสอบ
เดี๋ยว เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวสิไปส่งฮอดถึงบ้านเลยซั้นใด
เออ
<laughs> คันอยากก็คอมเมนต์ได้
อยากคอมเมนต์ได้
เดี๋ยว เดี๋ยวเอาไปให้เลย <laughs> มาเบิ่งทางด้านหลังแม่กำลังเฮ็ดหยังน้อตอนนี้ <laughs> เอาดินมาวางไว้นี่เนาะ เพราะว่าแบบเราจะมาปลูกใส่บ่อนแดดเพื่อที่จะให้ผักมันป่งมันงาม
กะเบี้ยผัก
ตอนนี้เรากำลังจะกาเบี้ยผักอยู่
กะเบี้ยผักสิปลูกผักมื้อนี้วางบ่ได้เวลาเป็นประโยชน์นี่น่ะมีค่า
มาทางนี้ก็เก็บหมากม่วงต่อ อันนี้ใส่นี่เลย มาเบิ่งตัวที่ว่ามันเป็นแมง ตัวใดที่ว่ามันเป็นจั่งซี้แม่นมันมีแมงแล้ว อันนี้ก็พ่อเลาปาดให้เบิ่งเนาะ ดิ อ้าวบ่แม่น <laughs> แบบมัน
อืม
อันนี้ยังเดะๆ
มันบ่ทันได้บรรลุเป้าหมาย
บ่ทัน มันบ่ทันได้เข้าลึกหลาย
มัน
แต่ว่ามันเข้ามาฮอด
มันมันเอาเข้าไว้ก่อนแล้ว
เข้ามาฮอดใบตัวนี้แล้ว
เออ มันจะเอาเข้าด้านนอกไว้ก่อน
ตัวนี้ก็แมงกิน นี่ไปเบิดแล้ว ฉะนั้นเราก็เลยต้อง เอาลงจากต้นก่อน เพื่อที่จะว่าบ่ให้แมงมันไปกิน เอาทันก็คือทัน <laughs> รถรถ
โอ้ได้หลายเว้ย
รถขนส่ง รถขนส่ง
ได้หลายแท้
โอ้ย เยี่ยม
ได้หลายเนาะโอ้ยอ่า
โอเคไปเลย
ไม่ต้องกลัวว่าจะบวบ ไม่ต้องกลัวว่าจะบวบเลย
บ่ต้องย้าน เอ้า แนวไม้อันนั้นมันบ่ถึงเนาะ ถึกหายแล้ว ถึกหายแล้ว น้อยน้อย ไผอยากก็บอกได้เด้อ เดี๋ยวไปส่งให้ <laughs> เพราะมันเป็นจั่งซี้นี่
หือ
มันมีแมงบ่นี่
ไม่
<laughs> ดำแบบดำปานนี้
แต่มาเบิ่งดู
โอเค
มาเบิ่งดูพอสันสูตรนี้
เอาเอาเอาเหี่ยแล้วเหี่ยแล้วเหี่ยแล้ว พรึบพรึบมาให้ professor เฮาเบิ่ง
ตัวนี้ถือว่ามันบ่ได้มีแมง
ว่า
เพราะว่าแมงกำลังสิมาเริ่มแล้วหมากม่วงมันจะสร้าง อ่า
ใหญ่
สร้างยางของมันออกมา
ยาง
เออ สร้างยางของมันออกมาเพื่อป้องกันขับไล่แมง แต่ก็ยังมีภาคส่วนอื่นที่มาอาศัยมาติดอยู่กับยางมัน
อืม
เออ
ลองปาดเบิ่งได้บ่
ปาดมันก็ได้
พิสูจน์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 
สูตรบ่พิสูจน์พิสูจน์ต้องปาดขวน
ปาดบ่อนที่มันเป็นหั้นเนาะ
เออ ใสปิงไม่มีอะไร
อ๋อ
เพราะว่า
แม่นคือพ่อว่าเลย
เออ เพราะว่ามันแมงไม้สิมาวางแล้วมันจะสร้างเป็นยางออกมาเพื่อป้องกันแมงไม้เออ
อืม แม่นเลยเนาะ
ยางป้องกันแมงไม้
ความรู้ใหม่ ความรู้ใหม่อีกแล้ว เอาไว้เลย อันนี้เอาไว้กินดีกว่า <laughs> เอาไว้กิน
อืม
อ่า กำลังเดิน ตอนนี้เฮ็ดหยังไปนำนี่พ่อ
อันนี้แม่นเฮ็ดอันน่ะสำหรับเครื่องไฟฟ้า ที่ ครับครับ อันนี้แม่นเฮ็ดอันน่ะ เขาฮ้องว่าตาโบลไฟ เพื่อสิใช้อยู่ในสวน
อืม
Garden Garden Background เพื่อว่าเวลามีกิจกรรมการม่วนซื่นต่างๆ
<laughs>
ก็จะมาเสียบไฟ
อืม แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
กิจกรรมม่วนซื่นก็มาเสียบปลั๊กไฟอยู่นี่
ติดตั้งก่อน
ก็สบายขึ้น เออ อืมสบายขึ้น ดีระบบ พวกเครื่อง ช่วยเฮ็ดให้เกิดมีความม่วนซื่น บ่ว่าสิเป็นการร้องเพลงบ่ หรือว่าฟังเพลงบ่จั่งซี้ มันว่า มาอยู่ สวนหลังบ้านพี้แหล้ว
<laughs>
สวนหลังบ้าน สวนหลังบ้านพาเพลิน อืม
เรคคอร์ดเลย เรคคอร์ดอีพ่อเลย
หือ
เรคคอร์ดอีพ่อเลย
record เลยเนาะ record มันต้องเว้าถึงการติดตั้งพร้อม
เด้
เพื่อสิเกิดมีการติดตั้ง การติดตั้งคือสิใส่บ่อนอันนั้นเลย ไป เราไปติดตั้งกันเลย
<laughs>
<laughs> ตั้งกันเลย อ้าวใส่บ่อนนี้บ่แม่วะ ฮะ
สลัดฝรั่ง โอ้ผักสลัดฝรั่งให้กินกับป่นกับแจ่วก็ได้ กินกับหยังก็ได้ นี่ ผักฝรั่งเพิ่นว่าเอามาให้
จากหนเกียมสิบ่งผักเนาะ ตอนนี้แม่นเราจะเอามาทีละต้นทีละต้น
เอาหนูมาเบิ่งแม่
มาใส่ทีละอัน ทีละอันเต้าทีละเต้าไป
ขึ้นไป
เวลามันแตกหน่อออกผลแล้วมันจะแบบจะบาน บานออกบานออก อันนี้แม่นเกียม พอเกียมติดตั้งไฟ
โอ้ตัวนั้นได้บ่นี่
อืม
ตัวนั้นปาดออกเนาะคือบ่บ่ปาด คือปาดก็ได้เนาะแต่ว่าเรา เราสิหมุนใส่ หมุนใส่สิ่งที่มี
อันนี้ก็คือ
ตั้งพออยู่
หมากม่วงเรา <laughs> น้อยๆจะน้อยเดียว น้อยๆจะน้อยเดียว ใหญ่
เอามือออก ไปจับไปใส่
หน่วยกา
เดี๋ยวมันเปิดมันนะ